ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Sky Era กับผม MRSilver นะครับ ณ ตอนนี้ทางเกม Sky Era ก็ได้เปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญเปิดประเทศไทยเป็นที่แรกของโลกด้วยนะ ไม่ใช่แค่นั้นสำหรับเกม Sky Era ไม่ได้อยู่แค่บนมือถือเท่านั้นสำหรับเพื่อนๆที่สะดวกเล่นบน PC สามารถดาวน์โหลดเล่นบน PC ได้ ดาวน์โหลดเสร็จเลือกไดรฟ์ที่เราต้องการจะติดตั้ง กด Install ต้องบอกเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่เล่น Sky Era บน PC ภาพจะสวยกว่าบนมือถือมาก อย่างว่าจอใหญ่ <laughs> เราก็เลือกเอาได้เลยว่าเราจะล็อกอินด้วยรูปแบบ Facebook หรือบัญชีที่เรามีอยู่แล้ว จากที่เราเล่นบนมือถือก็สามารถเล่นได้ เพราะว่าเป็นรูปแบบ cross platform นั่นเอง เดี๋ยวผมลองเข้าให้ดูนะครับว่าภาพจะสวยขนาดไหน กดเข้าเกม นี่ไหม ภาพสวยมากๆ คมชัดระดับ หกสิบ เอฟ พี เอส เพราะว่าเวลานั้นเราสามารถตั้งค่าได้ ไม่ใช่เฉพาะบน PC เท่านั้นนะ บนมือถือก็ทำได้เหมือนกัน ส่วนถ้าใครอยากปิดเสียงดนตรี กดติ๊กตรงนี้นะฮะ แต่ถ้าใครอยากเปิดก็กดเปิดได้เลย แล้วก็ถ้าคิดว่าจำนวนคนน้อยเกินไป แล้วมือถือของเรารับไหว เราก็เลือกไปที่ สามสิบ เพื่อให้เขาเนี่ยสามารถแสดงคนได้มากที่สุดนั่นเอง แบบนี้นะฮะ และนอกจากนี้เขาก็จะมีโค้ดแจกช่วงต้อนรับการเปิดเซิร์ฟเวอร์ที่รวมมูลค่ามากกว่า ห้าพัน บาท ให้เราเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นี้ และเลือกล็อกอินระบบที่เราใช้ในการล็อกอินเกมนะ ใส่รหัสเรียบร้อย เราก็ใส่โค้ดเข้าไป ซึ่งโค้ดในนี้เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ เลือกเซิร์ฟเวอร์ เลือกตัวละคร แล้วก็ใส่รหัสยืนยัน กดรับรางวัลนะฮะ ปึ๊บ แค่นี้ก็จะขึ้นใส่รหัสสำเร็จ ของก็จะเข้ามาอยู่ที่ซองจดหมายนะครับ แบบนี้เห็นไหม ผมก็จะได้รับเหรียญมาแล้ว คราวนี้เดี๋ยวผมไปใส่ให้ครบเลยดีกว่าเนาะ ก็จะเป็นพวกหินตีบวกหินกันอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็จะมียาทะลวงสัตว์ขี่ หรือกระเป๋าเลือกรูน หีบหินวิญญาณ บัตร อี พี มีอะไรอีก โอ้ตีบวก โอเค ก็ได้อยู่ เออผมพูดถึงหัวข้อในคลิปนี้ยัง งั้นก็กลับมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำว่าในแต่ละวันเราควรที่จะต้องทำอะไรบ้าง นอกเหนือจากกิจกรรมที่เราต้องทำทุกวันอยู่แล้ว อย่างเช่นภารกิจกิล หัวใจปัตภี dungeon แบบทีม ไข่มังกร คิคุ หรือหุบเขาไข่มังกร ไอ้พวกนี้เราต้องทำอยู่แล้วเนาะ แล้วนอกเหนือที่เราต้องทำล่ะ คืออะไร แน่นอนนะครับ หลังจากที่เราทำกิจกรรมรายวันเสร็จสิ้นเรียบร้อย ให้เรามุ่งเน้นไปที่การล่าบอสเป็นหลัก เพราะว่าในการที่เราล่าบอสนะครับ ของรางวัลที่เราจะได้เนี่ย มันเป็นตัวช่วยในการอัปเกรดค่าพลังอย่างดีเลย บอสแต่ละตัวเนี่ยจะมี drop ทั้งเศษชิ้นส่วนในการอัปเกรดหุ่นยนต์ และก็จะเป็นพวกหินกัน หรือบางทีเราอาจจะได้ของสีส้ม ฉะนั้นในการที่เราไปตีบอสอย่างเงี้ย มันมีโอกาสที่เราจะได้รับ นอกเหนือไปกว่านั้นเลยก็คือ ถ้าเราตีได้อันดับดีเนี่ย เราก็มีโอกาสที่เราจะได้ลุ้นของที่มีระดับสูงขึ้นไปอีก หินตีบวกเนี่ยจะได้เยอะได้บ่อย แล้วมันก็จะเป็นตัวช่วยในการที่เราจะสามารถกันได้มีระดับสูงขึ้น ถึงบอกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในการเพิ่มค่าพลังชั้นดี ในแต่ละวันต้องตีให้ได้นะ อย่างต่อมาถ้าเราเวลาเหลือให้เรามุ่งเน้นมาที่คู่มือผู้กล้า แล้วไปเน้นที่หัวข้อ Monster เพราะว่าในเกม Sky Era นี้มีการเก็บค่า Achievement คือเราต้องไปทำการถ่ายรูปพวก Monster และตีตามจำนวนที่เขากำหนด ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวผมจะถ่ายรูป Monster ให้ดูก่อนแล้วฮะ เวลาเรากดถ่ายไปปุ๊บก็จะขึ้นถ่ายรูปสำเร็จ และเวลานั้นเรามาดูที่คู่มือผู้กล้า เขาก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ให้ แล้วก็เราต้องฆ่าให้ถึง ห้าสิบ ตัวตามที่เขากำหนด แต่ถ้าเป็นพวกบอสเนี่ยบางทีอาจจะฆ่าแค่ สาม ตัว อ่าแล้วแต่ว่าภารกิจนั้นเขาให้เราทำอะไรเห็นไหมตีครบก็จะปลดล็อกแบบนี้นะครับหรือเพิ่มเปอร์เซ็นต์เข้าไปอีก ถ้าเราเก็บครบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็สามารถรับของรางวัลตรงนี้ได้ แต่ของรางวัลตรงนี้ไม่เท่าไหร่ฮะ มันคือการที่เราปลดล็อกคะแนนค่าความสำเร็จ เวลานั้นก็ไปแข่งกับเพื่อนได้นะครับ ถ้าเรามีคะแนนเยอะ ซึ่งก็ไปไล่ถ่ายให้ครบได้เลยนะครับ เพราะว่าในเกมนี้จะมี monster อยู่เยอะมากๆเลยนะฮะ ดูดิ โอ้โห แต่ละแผนที่มีโคตรเยอะ มีถ่ายรูปบอส ตีบอส ไม่ใช่มีแค่การตีมอนอย่างเดียวเนาะ ในส่วนของคู่มือเนี่ยไม่จำเป็นต้องทำทุกวันสำเร็จแล้วสำเร็จเลย แต่นี้พูดเผื่อไว้ ถ้าใครเวลาเหลือก็อย่าลืมมาทำด้วย เพราะว่าเป็นส่วนสำคัญเนาะ และหัวข้อต่อมานั่นก็คือการฟาร์มมอนแบบปกติ ในกรณีที่เรามีเวลาเหลือ เราก็เลือกแผนที่ให้เหมาะสมกับระดับเลเวลที่เราต้องการฟาร์ม แล้วก็ปล่อย auto ทิ้งไว้ได้เลย ถ้าใครเล่นในคอมนะสบายมากๆนะครับ อย่างนี้ แค่นี้ อี พี ของเราก็เด้งขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าจะน้อยหน่อย แต่ก็เป็นตัวช่วยในการเก็บเลเวลชั้นดีเลย หรือถ้าใครไม่สนในส่วนของ อี พี ตรงนี้ เราสามารถมาฟาร์มหาของที่ dungeon กิจกรรม ไข่มังกรคีคุตรงนี้ได้เลย หลังจากที่เราลง ห้ารอบแล้ว ของรางวัลในรอบต่อๆไปเนี่ยเราก็ยังได้รับอยู่นะ ถึงแม้ว่าจะน้อยหน่อย แต่ถ้าใครชอบปล่อยบอทเรื่อยๆ ก็สามารถปล่อยบอทได้นะครับ และการลงดันแบบนี้เขาจะลงให้เรื่อยๆ ตามระยะเวลาเนาะ แต่ก่อนอื่นเลยก็คือให้เราเซตทีมที่เราจะลงก่อน ถ้าใครมีเพื่อนๆในปาร์ตี้ด้วยแล้ว ที่จะปล่อยบอทไปด้วยกันนะ บอกเลยว่ามันโคตรดี เคลียร์ด่านโคตรไว แต่ถ้าใครเป็นสายโซโล่ก็สามารถลงคนเดียวและใช้ เอ็น พี ซี ช่วยรบได้ ก็กดจิ้มที่เริ่มรวดเร็ว เลือกในส่วนของหัวข้อการสร้างทีม แล้วก็ปรับตรงนี้นะฮะ เห็นด้วยอัตโนมัติเป็นไม่มี นอกนั้นก็ไม่ต้องไปปรับนะครับ หรือเราจะเปลี่ยนชื่อห้องเพิ่มเติมก็ได้เหมือนกัน แล้วก็กดสร้างได้เลย แค่นี้เราก็กดเริ่มฝึกนะครับ อืมจำนวนทีมไม่พอไม่เป็นไร เดี๋ยวเวลานั้นเขาก็จะกดให้อัตโนมัติ แค่นี้เราก็ปล่อยยาวๆ สำหรับในการลงหนึ่งรอบเนี่ยจะใช้ระยะเวลาประมาณ สิบสอง นาที สิบสาม นาทีต่อหนึ่งรอบ หลังจากที่เราสู้เสร็จอ่ะเขาก็จะเปิดหีบให้อัตโนมัติเนาะ แล้วก็จะนับถอยหลังออก คือทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าเรามี damage มากน้อยขนาดไหน ถ้ามี damage เยอะมันก็จะจบไว damage น้อยก็ทำใจนิดนึงในเรื่องการฟาร์มนะฮะ อาชีพที่แนะนำเลยหลักๆนะ จะเป็นพวกนักเวทกับ gunner สองอาชีพนี้จะไวแบบสุดๆเลยนะฮะ มันจบเรียบร้อยออก เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นตามต่อให้อัตโนมัติ เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มเองแล้วก็จัดแจงเอง นั่นแหละ นี่ก็คือวิธีการฟาร์มเนาะ ต่อนะครับ นั่นก็คือเราเนี่ยหลังจากที่เราฟาร์มของมาเรียบร้อยแล้ว เราควรที่จะต้องหาของมาขายด้วย เพราะว่าการขายของเราจะได้รับเป็นเหรียญทองแบบนี้ อันไหนขายได้ขายไปก่อนเลย เพราะว่าการการอุปกรณ์ในแต่ละระดับเนี่ยมันใช้เงินเยอะ อืม ต้องขายไปก่อนนะฮะ อันไหนไม่ได้ใช้ก็ขายขายไป ยิ่งบางทีนะ ของที่เราคิดว่าขายไม่ออก บางทีก็อาจจะขายออกก็ได้ ถ้าในกรณีที่เราได้หินตีบวกมานะ เออ ก้อนละ สองพัน ถ้าไปแลกเป็นเงินเนี่ย ได้ ยี่สิบหมื่นครับ หรือ สองแสน กันเลยทีเดียว ได้เยอะอยู่นะ แล้วก็อีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ การลงหัวใจปัตภี แม้ว่าเราจะสำเร็จเสร็จสิ้น quest แล้ว แต่ในการที่เรามีพลังงานหรือ Energy ในการกวาดล้างเนี่ย เราก็จะได้รับของไม่ว่าจะเป็น อี พี หรือเศษชิ้นส่วนหุ่นยนต์อีกด้วยนะครับ อ่ะ ผมก็กดเข้าไปกวาดล้างเนาะ เห็นไหม อี พี ได้เยอะนะ ห้าพัน ถ้ารอบหนึ่งก็จะได้ ห้าร้อย แล้วก็ของอื่นๆอีกนิดหน่อย ของพวกนี้เวลานั้นเอาไปเพิ่มความสามารถให้หุ่นยนต์ของเราได้ ถ้ามีชิปเซตถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยแบบเนี้ยมือรีบปลดล็อกไปเห็นไหมพลังขึ้นมาโคตรเยอะ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย แล้วถ้ามีชิปเซตอีกก็กดอัพ พลังก็จะเพิ่มมาขนาดนี้เลยนะฮะ แต่ถ้าปลดล็อกขั้นสองได้ก็จะโหดขึ้นไปอีก แต่แน่นอนการที่เราจะลงกวาดล้างได้นั้น Energy มันมีจำกัด ฉะนั้นให้เราไปเล่นกิจกรรมต่อสู้มิติด้วย เพราะว่าในการที่เราเล่นต่อสู้ต่างมิติแบบนี้นะฮะ ยานอวกาศเราจะได้ Energy คืนมานะครับ อ่า วันหนึ่งมันจะจำกัดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่แหละ ฉะนั้นก็ไปยิงๆครับแป๊บเดียว เพลินๆปลื้บหรือว่าเราจะ auto เอาก็ได้นะ แบบนี้ปุ๊บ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  และอย่าลืมเก็บของตามข้างล่างที่มันอ่าลอยๆมาด้วยนะ หรือข้างบนเนี่ยแหละ แล้วแต่จังหวะ เห็นไหมครับ ได้ Energy มาละ อันนี้ก็คือสิ่งที่ควรทำ ก็อย่าลืมไปกวาดล้างกันด้วยนะ สำคัญอีกอย่างกับกิจกรรมในเกมนั่นก็คือกิจกรรมนี้เลยครับ ปราบแดนนรก ให้เรานึกถึงการไต่หอคอยร้อยชั้น ซึ่งในแต่ละชั้นเนี่ยก็จะได้รับของรางวัลแตกต่างกันไป ยิ่งชั้นสูง ของที่ drop ได้ หรือที่เราได้รับเนี่ยก็จะมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แต่หลักสำคัญเลยคือในด่านพวกนี้นะครับ เราจะได้พวกหินกัน แล้วก็วัตถุดิบในการสร้างอุปกรณ์ และแน่นอนในการที่เราลงกิจกรรมแบบนี้ ไม่ควรที่จะต้องลงคนเดียว ควรที่จะต้องไปเป็นปาร์ตี้ แล้วก็จัดทีมแบบ balance balance อย่างน้อยๆเนี่ยต้องมีตัว heal อย่างน้อยหนึ่งตัว ถ้าไม่มีตัว heal ผมบอกเลยนะ อาจจะหยาบได้ เพราะว่า monster หรือบอสเนี่ยมันค่อนข้างแข็งแกร่ง ลองดูตัวอย่างที่ผมลงให้ดูสิ ชั้นที่ยี่สิบ ผึ้งยักษ์บ้าคลั่งชั้นหนึ่งขั้นหนึ่งหรือเปล่า ก่อนนอกจากที่เราต้องมีทีม balance แล้ว damage ของเราต้องถึงด้วยนะ งั้นดูฮะ <laughs> ตีแทบไม่เข้า ดอกละพัน พันหน่อยๆ อะไรจะเบาขนาดนี้ เบาเกินไปหรือเปล่าเนี่ย สำคัญเลยก็คืออย่าลืมกด combo นะครับ อืม skill ค่า combo หรือ skill ถ้าไม่ตายเนี่ย มันจะเป็นตัวช่วยให้เราเนี่ยสามารถ boost damage ได้เยอะมากขึ้น แต่นี้ลองดูก่อนไงว่าไม่กดแล้วจะเป็นยังไงเนาะ โชะเข้าไป เชะเข้าไป พลึบพลึบพลึบ โอ้ โอ้ หุ่นต่อย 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 ดอกละพันเลยโคตรเบา ถ้าเพื่อนๆมีเทคนิควิธีการ boost damage สามารถบอกกันได้นะครับ นอกจากนี้นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับกิจกรรมตามช่วงเวลา ไม่ว่าจะเป็น arena แดนรับกิลจอมมันจุติศึกกิลอะไรพวกนี้ไม่ควรพลาดเลยนะ แนะนำให้ทำนอกเหนือกิจกรรมที่เราต้องทำทุกวันอยู่แล้วนะครับ นี่แหละก็เป็นหัวข้อ หนึ่ง วันเราควรที่จะต้องทำอะไรบ้าง ที่ต้องเน้นหลักๆ หลังจากที่เราไม่มีอะไรทำแล้ว แล้วทางเกมยังสามารถทำอะไรได้อีกก็ประมาณนี้นะครับ มาแนะนำเพียงเท่านี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆสักนิดหน่อยนะฮะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับกับเกม Sky Era สำหรับลิงก์โหลดเกมก็อยู่ใต้ล่าง description อย่าลืมมาโหลดเล่นกันด้วยนะครับเพราะว่าเปิดแล้วแจกของเยอะมาก แล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชม เจอกันใหม่part หน้าไปแล้วครับผม บ๊ายบาย